เอาอันนี้เลยเนาะ
เอาเอเชียราคาถูก
เขาสิเอา สี่สิบ คูณร้อยสาม เอาสี่สิบครับ สรุปมากระทันบ่ได้ พุทรานมสด ขาดช่วง หรืออาจจะหมดไปแล้วก็บ่รู้ สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับ ไปเอาผลไม้ ไปล่องยางตลาดเมืองทองอุดรนะครับ ตีสามห้าสิบเอ็ดนะครับ ระยะทางกัน ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตลาดเมืองทอง นะครับ โอ้ย ไปทางใดก่อนเฮา ไปดูบักกะทันก่อน มื้อนี้ก็น่าจะเอาส้มกับพุทรานะครับ เดี๋ยวพา ตอนนี้เราออกขวามือสดทางตลาดสด เข้ามาทางแตงโม หนาว ครั้งแรกที่เราถ่ายคลิปในตลาด เราสิแอบถ่ายเอานะ <laughs> แอบถ่าย อืม ที่นี่แต่ หมากง่ายๆใช่ปะ อันนี้เขาเอิ้นหยังโซนรถเล่ เอาอยู่บ่หมากใหญ่นี่ หึ
ใหญ่เกินอะ
ป๊าดมีแต่หมากใหญ่ๆ มีหมากน้อยบ่ครับ หมากน้อยเบิดบ่หรือจั่งใด
เบอร์นู้นสองร้อยห้าสิบ เบอร์นี้สามร้อยเบอร์นี้สองแปด
โอ้
มีแค่นี้ครับ
มีแต่หมากใหญ่ๆ ใหญ่มาก เอาไว้ก่อนครับ อยากได้ลูกเล็ก
เขาไม่มีนะครับ
ๆมันขาดช่วงบ่ครับ
เออไม่มีเลย วันนี้ก็ไม่ได้มีเหลือของอยู่แค่นี้ เป็นอาทิตย์อะ
หรือว่าผมมาช้าเหรอลืม
ไม่มีมาเลย
โอ้ครับขอบคุณครับ
ไม่มีแค่นี้
มันบ่มีหมากน้อย หมากใหญ่เราเคยเอาไปแล้วมันขายบ่ดี อือมะม่วงหยังเธอ ฟ้าลั่น โอ้มีแก้วมังกรพร้อมเดะ
สวยจัง
เนาะ ไปไปย่างไปทางนี้ดู อันนี้ร้านส้มสายน้ำผึ้งครับ อือ สวยมากเลย เท่าไหร่ครับ เบอร์ห้านี่ครับ
เบอร์ห้าสามสิบสามบาทครับ
สามสิบสามบาท
เบอร์สี่สามแปด
สามแปด สามแปดเฮ็ดห้าสิบได้อยู่เดะ ขามหวานสามร้อยห้าสิบบาท มันก็ถูกสามสิบห้าบาทเองเหรอ ไปเบิ่งบักกะทันอันนั้นดูบักกะทันหยัง อืม หมากกะทันบ้านเลย ถุงเท่าใดนะครับ หมากอันนี้ครับ สองห้า
มีอะไรคะ
ไป สรุปหมากกะทันบ่ได้ พุทรานมสด ขาดช่วง หรืออาจจะหมดไปแล้วก็บ่รู้ โอ้โศก ลงลงสมใหม่วะ ร้านโชคทิพรัตน์ จริงๆก็เป็นร้านประจำเขาคือกันนะครับ คลิปแรกนี่จะบ่ทันได้พาเบิ่งหยังหลายนะครับ เพราะว่าเรายังเขินๆถ่ายอยู่ ถามโชคมันก่อนไหม อู้ งาม อู้ย น้ำเต้า เท่าไหร่ครับน้ำเต้า
ร้อยสามครับ
ร้อยสามร้อยสามร้อยสาม มักส้มไทยเลยครับ เบอร์ห้าป่ะ
เบอร์หกครับ
เท่าไหร่ เบอร์หก
เบอร์หกยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เออยี่สิบห้าเบอร์หกยี่สิบห้า
ยี่สิบสาม ไปเข้ากลางนี่ ส้มน้ำเต้าเรา บ่ค่อยมักปานใดวะ แต่ว่าอยากได้ ส้มไทยขนาดเลย สวยเนาะ พอดีเลยเดะจั่งซี้เนาะ เท่าใดครับ
สิบบาทละ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อยากได้เราไปขายร้อยได้เดะนี่
ปลากาย
ยี่สิบสองโล ได้เอาโทรศัพท์มาบ่ เป็นเท่าใด
ย่างละเศร้าสองโลพันเอ็ด
พันเอ็ด พันหนึ่งร้อย ไป คันพันหนึ่งร้อยเราต้องเอา เราต้องไปลดปริมาณส้มลง อยากได้บักขามหวานครับ